สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาชวนชิมนะคะกินอาหารนะคะแกงเขียวหวานนะคะ ลูกชิ้นนะคะกับไก่นะคะ แล้วก็ส้มตำนะคะรส แซ่บๆเลยนะคะส้มตำรสแซ่บนะคะ แล้วก็แตงนี่นะคะ นี่ค่ะแกง เขียวหวานนะคะ แล้วก็ปลาลิ้นหมานะคะ เราใส่หม้อเพื่อที่ ไม่ให้เขานิ่มง่ายนะคะ อันนี้เราก็มากินข้าวกันเลยนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากนะคะ เปิด สปริงเกอร์ข้างบนอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ก็อากาศเย็นแล้วนะคะ เพราะไอเย็นของสปริงเกอร์นะคะ มันก็ทำให้เรา สดชื่นค่ะ กินน้ำก่อนค่ะหิวน้ำมากเลย เพราะคอแห้งๆ คอเจ็บๆนะคะ คอเจ็บ อากาศร้อนผิดอากาศเราก็เจ็บนะคะ นี่ค่ะผักนะคะ มีผักนะคะ ผักนะคะ ผักนะคะ มาเดี๋ยวเปิดผักมากินกันเลยค่ะ วันนี้มีส้มตำนะคะ แกงเขียวหวานนะคะ ส้มตำนี่ค่ะ นี่ขนมจีนนะคะขนมจีนเราก็กินขนมจีนก่อนเนาะ มีขนมจีนมีผักนะคะ มีผักขนมจีนมีข้าวนะคะ มีข้าว มากินกันเลยค่ะ อันนี้ ส้มตำนะคะก็จะใส่ส้มตำปูนะคะ เจ้านี้ก็รสอร่อยแซ่บๆเลยนะคะ นี่นะคะ มีกินส้มตำก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามีแกงเขียวหวานลูกชิ้นนะคะ มีแกงเขียวหวานนะคะ แล้วมีต้มยำหน่อยนึงนะคะ ต้มยำปลานิลนะคะ ใส่ขมิ้นนะคะ ใส่ขมิ้นนะคะ อันนี้เรามีผักด้วย สุดแซ่บไปเลยนะคะ กินก่อนค่ะเพราะหิวแล้ว หิวนะคะ แกงเขียวหวานลูกชิ้นกับไก่ ไม่เผ็ดเท่าไหร่หรอกค่ะ อันนี้นะคะ ให้ชมแกงนะคะ นี่รสแซ่บๆเลยค่ะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ นี่ก็ส้มตำก็เผ็ดเหมือนกันนะคะ แต่ก็อร่อยนะคะ มีผักด้วยนะคะ นี่ค่ะผักถั่วพูถั่วพู นี่นะคะถั่วพูนะคะถั่วพูกินกับส้มตำ ค่ะ กินเลยจ้า กินกันได้เลยนะคะ ชวนชิมนะคะ วันนี้อาหารก็ ชวนชิมให้อิ่มท้องนะคะ ส้มตำแกงเขียวหวานนะคะ ต้มยำนะคะรสแซ่บๆนะคะ แล้วก็ผักพร้อมผักเยอะๆเลยนะคะนี่ผักนี่นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยเราจะใส่ กล่องเอาไว้นะคะกล่องพลาสติกนะคะ เพื่อไม่ให้เขาเย็นมากนะคะ อันนี้ก็เรามาชิมนี่เลยนะคะ ตอนนี้ใครออกข้างนอกก็ปิดผ้าปิดจมูกด้วยนะคะ เพราะเชื้อโรคมันเยอะ เห็นไหมคะแกงเขียวหวาน นี่แกงเขียวหวาน ใส่มะเขือพวงก็มะเขือเปราะนะคะแล้วก็มีไก่นะคะ เราแกงสองอย่างนะคะ นี่ค่ะจะเผ็ดหน่อยนะคะเนี่ยนี่นะคะตักไปเลยนะคะเนี่ย ชิ้นด้วย มันเผ็ดหมดเลยละค่ะกินกับถั่วพูนะคะแกงเนี้ยลงจิ้มกินกับผัก กินกับผักได้เลยค่ะ กินกับผักอร่อยอร่อยเลยค่ะ มาแซ่บด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ทำกับข้าวกินที่บ้านจะปลอดภัยกว่านะ ปลอดภัยกว่านะคะ ทำไปกินอะไรก็ทำได้ ผักอะไรก็ เราเอามาจะทำไม่ต้องเจาะจงว่าเราจะเป็นผักที่เราทำกับผักอันนี้นะคะเพราะว่าช่วงนี้มันแล้งนะคะผักอะไรที่เราผัดได้หรืออะไรได้มันก็กินได้หมดนะคะ นี่วันนี้ไม่มีใบหูเสือมาค่ะ ลูกชิ้นนะคะ ได้ไปเลยเผ็ดด้วย ใส่ผักใหญ่ค่ะผักใหญ่ มีแกงเขียวหวานมีปลา ปลาลิ้นหมานะคะ กินกับแกงนี่ได้อร่อย กินกับถั่วพูถั่วพูกรอบ มะเขือ ไม่แตงกวาค่ะแตงกวา เพื่อนๆน้องๆนะคะเวลาดูคลิปนะคะ หรือดูนั่นน่ะ พักไม่เกิน3 นาทีนะคะก็ จะติดนะคะสแปมนะคะสแปมเลยนะคะบางคนดูเปิดปุ๊บนะคะก็เข้าไปหลังบ้านนะคะติดหลายคนเหมือนกันนะคะก็แก้ไขออกหมดเรียบร้อยแล้วนะคะดูสมมติดูโฆษณาผ่านไปปุ๊บนะคะแล้วกดข้ามไปปั๊บนี่ปั๊บก็ติดเลยนะคะติดเลยนะคะถ้าช่องไหนบ้านไหนเขาไม่ เขาไม่เปิดเข้าไปข้างหลังบ้านนะคะเขายังไม่แก้ไขให้เรานะเราจะติดนะคะแล้วจะติดเยอะๆนะคะมันก็จะมีปัญหากับช่องของเราด้วยนะช่องของที่แบบว่าน้องๆหรือพี่ๆมาคอมเมนต์นะคะมันก็จะมีปัญหานะคะให้ดูนะคะดูสักเกิน4 นาทีก็ได้นะคะประมาณ 3-4 นาทีนะคะเราจะได้ไม่ติดนะคะ ติดสแปมนะคะจะพูดผิดเรื่อยนะคะจะเป็นสเปิร์มนะคะสแปมนะคะ นี่นะคะพยายามแบบว่าดูนะคะไม่ใช่ทุกช่องนะคะที่เข้าไปนะคอมเมนต์หรือว่าไปดูนะคะพยายามให้เกินนะคะดูถ้าใครมีโฆษณาก็ดูโฆษณามาด้วยนะคะแล้วก็ ดู คลิปเขานะคะอย่าดูว่าเข้าไปหนึ่งทีออกไปนะคะน้องๆจะติดทันทีเลยนะคะติดข้างหลังบ้านแล้วว่าถ้าสังเกตว่า ของใครอ่ะค่ะ ที่ไปคอมเมนต์ให้พี่เขาแล้วนะคะทำไมของเราไม่มีอยู่ข้างหน้านะคะให้เราสังเกตไว้ว่านะคะของเราติดเรียบร้อยนะคะสแปมนะคะติดแล้วนะคะติดข้างหลังบ้านแล้วแต่ว่าน้าส้มก็เข้าไปแก้ไขนะคะถ้าอนุมัติให้หมดนะคะแต่ว่าถ้าไปบ้านอื่นเขาจะอนุมัติหรือเปล่าเราไม่ทราบนะคะอันนี้นะคะมากินกันได้เลยนะคะ มีกิน อากาศร้อนมากนะคะก็กินน้ำเย็นๆก็ชื่นใจนะคะ ชอบกินแบบนี้นะคะ กินก็อร่อยนะคะจะหมดในนี้เลยนะคะเห็นนะคะ เห็นนะคะใส่ถาดใหญ่เลยค่ะ อร่อยมากแซ่บๆ แซ่บๆเลยจ้า ส้มตำที่เผ็ด ส้มตำนะคะส้มตำ แกงเขียวหวานนะคะกับ ต้มยำปลานิลปลาลิ้นหมาพร้อมผักเลยค่ะ อร่อยค่ะน้ำอันนี้น้ำส้มตำนะคะแล้วก็ ราดตรงนี้นะคะ จะเผ็ดนิดหน่อยนะคะจะเผ็ดนิดหน่อยนะคะ ต้องยกเลยค่ะ เวลาน้าส้มจะดูคลิปของใครนะคะก็ดูยาวค่ะทุกคลิปเลยดูยาววันก็หลายคลิปนะคะของพวกน้องๆนะคะเพราะก็กลัวแบบว่าเราดูให้น้องๆนะคะที่ยังไม่ผ่านโฆษณานะคะน้องก็จะได้ที่แบบว่าชั่วโมงหรือว่านาทีได้เยอะนะคะก็เลยแบบว่าต้องดูของน้องๆเพราะว่าถ้าหลายคนนะคะสมมุติน้องทำ10 นาทีเนี่ยนะคะถ้าพี่เข้าไปดูละครบเลยนะคะ10 นาทีน้องก็ได้10 นาทีค่ะถ้า20 คนนะคะคนละ10 นาที10 นาทีนะคะก็10 คนก็100 นาทีแล้วนะคะ100 นาทีแล้วนะคะก็พยายามแบบว่าก็ดูให้แบบครบทุกคนนะคะถ้าเข้าไปนะคะจะครบทุกคนนะคะเอาเรามากินกันเลยนะคะเดี๋ยวเวลามันจะยาวไปนะคะน้าส้มก็เดี๋ยวจะได้กินต่อนะคะอันนี้นะคะได้มานี่นะคะส้มตำนะคะกับนี่นะคะกินต่อนะคะน้าส้มก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้พี่น้องทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่านนะคะจงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะให้ปราศจากโรคภัยนะคะโรคร้ายที่ปัจจุบันนี้นะคะถ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะให้น้าส้มนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะขอบคุณมากนะคะค่ะขอบคุณค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะบ๊ายบายไปแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ